การแข่งขันทักษะบริการลูกค้าโตโยต้าครั้งที่ 45 วันที่ 16 สิงหาคม ถึง 10 กันยายน 2566 ณ ศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมโตโยต้า ผ่านมาจนถึงรอบสุดท้าย รอบคัดเลือกรอบที่ 8 โตโยต้าทุ่มเท พัฒนาการให้บริการให้กับลูกค้ามาอย่างต่อเนื่อง โตโยต้าให้ใจ ให้ครบทุกการดูแล เชี่ยวชาญการบำรุงรักษา ดูแลครบทุกเรื่องรถ โดยการให้บริการลูกค้าแบบครบวงจรของโตโยต้า ขอแนะนำขั้นตอนที่ 8 ช่างซ่อมสีรถยนต์ เป็นช่างฝีมือที่ต้องมีทั้งทักษะและความละเอียดอ่อน ทำหน้าที่ซ่อมสีรถยนต์ให้กลับมาสวยงาม ด้วยขั้นตอนมาตรฐานของโตโยต้าเพื่อส่งมอบงานบริการที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าโตโยต้า ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะเลิศรอบที่ 8 ทั้ง 3 อันดับ ใน 9 ประเภทการแข่งขันด้วยครับ การแข่งขันรอบคัดเลือกในปีนี้ผ่านไปแล้วทั้ง 8 รอบการแข่งขัน ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง 753 ท่าน จาก 147 ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ ด้วยการชิงชัยทั้งหมด 9 ประเภท ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก ผ่านการอบรม และเตรียมความพร้อมมาอย่างเข้มข้น ซึ่งโจทย์ในแต่ละสถานีการแข่งขันก็จะซับซ้อน พลิกแพลง และต้องใช้ความรู้ทักษะทุกอย่างที่ได้ฝึกฝนมา คืออาวุธที่พวกเขาจะนำไปใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นที่หนึ่งในงานบริการลูกค้าโตโยต้า และนี่คือโฉมหน้าของผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ใน 9 ประเภทการแข่งขัน หลังจากนี้พวกเขาทุกคนจะกลับไปฝึกฝน เตรียมตัวเพื่อการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ทั้ง 9 ประเภท เพื่อให้เขาได้ขึ้นแท่น ความเป็นผู้นำแห่งการให้บริการแก่ลูกค้าโตโยต้า มาร่วมกันให้กำลังใจ ร่วมลุ้นไปกันว่า ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศระดับประเทศ ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ วันที่ 4-5 พฤศจิกายน 2566